ไร้ชื่อเจชนาธิป ไร้ชื่อธีรศิลป์แดงดา เอกนิษฐ์ปัญญาถอนตัว ขุมกำลังหลักทัพช้างศึก ดวลชิงแชมป์เอเชีย ไหวไหม อนาคตทีมชาติไทยยุคใหม่ต้องรีบสร้างขุมกำลังหน้าใหม่เข้ามาทดแทน เรามาติดตามรับชมกันได้ใน RL Ballthai RL Ballthai เล่าทุกเรื่องของบอลไทยในมุมมองของแฟนบอล วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับ สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มของทีมชาติไทยกันนะครับ สำหรับทัพช้างศึกนะครับจะมีคิวทำการแข่งขันเอเชียนคัพเนี่ยนัดแรกกับทีมชาติคีร์กิสถาน ทีมอันดับที่ เก้าสิบแปด ของโลก ที่สนามอับดุลลาคาลิฟาในเมืองโดฮานะครับประเทศกาตาร์ก็จะทำการแข่งขันนะครับในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาบ้านเรา เดี๋ยวเรานะครับไปสืบเสาะหาข้อมูลกันคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาติไทยในยุคปัจจุบันที่เมื่อขาดไปแล้วนะครับส่งผลมากน้อยเพียงใดกับทีมชาติไทยนะครับ สำหรับคนแรกครับเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับสำหรับเจ้ามุ้ยศูนย์หน้าตัวเก่งจากสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดเจ้าตัวนะครับจะพลาดการลงสนามในการสร้างสถิติใหม่ๆนะครับของตัวเองให้กับทีมชาติในทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพในครั้งนี้แล้วเจ้ามุ้ยนะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่เข้าไปอยู่ในใจของแฟนบอลหลายๆคนแล้วนะครับเจ้าตัวผ่านประสบการณ์การค้าแข้งมาอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งในลีกบ้านเรานะครับแล้วก็ต่างประเทศหรือไม่ว่าจะเป็นในนามทีมชาติเนี่ยก็เป็นผู้เล่นนะครับที่ประสบความสำเร็จอีกคนหนึ่งนะครับของทีมชาติไทยเลยก็ว่าได้ เขาคนนี้นะครับคือดาวยิงของทีมชาติไทยที่จะกลายเป็นตำนานหลังจากนี้นะครับการมีเซนส์นะครับและเทคนิคในการเล่นที่ดีส่งผลให้เขาสามารถยืนระยะผลิตสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องโดยปัจจุบันนะครับเจ้าตัวทำประตูตลอดอาชีพการค้าแข้งของเจ้าตัวนะครับกับทั้งทีมชาติและสโมสรไปได้ทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบแปด ประตูจากการลงสนามไปทั้งหมด หกร้อยแปดสิบเจ็ด นัด ก็แบ่งเป็นนะครับในส่วนของสโมสรที่เจ้าตัวทำไปได้ถึง สองร้อยสามสิบสี่ ประตูนะครับจากการลงสนาม ห้าร้อยหกสิบ นัดส่วนในนามทีมชาตินะครับก็ทั้งหมด หกสิบสี่ ประตูครับจากการลงสนามไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นัดนี่คือนะครับสถิติของเจ้ามุ้ยที่ได้สร้างไว้ตลอดการค้าแข้งและเขาเองนะครับก็ยังมีโอกาสในการสร้างสถิติเพิ่มเติมได้อีกหลังจากนี้ ธีรศิลป์แดงดานะครับได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมช้าง เอฟ เอ คัพนะครับรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายที่พบกับทีมฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมปีที่แล้วนะครับ จากการวินิจฉัยของทีมแพทย์ อาการของเจ้ามุ้ยนะครับค่อนข้างที่จะหนักเอาเรื่องเลยนะครับมีอาการเอ็นด้านในเข่านะครับฉีกขาดและกระดูกเข่าขวาร้าวนะครับซึ่งต้องพักฟื้นนะครับหลังการบาดเจ็บโดยประมาณ แปด สัปดาห์ ซึ่งเจ้าตัวน่าจะพลาดในการมาช่วยทัพช้างศึกลุยศึกเอเชียนคัพแน่นอน แล้วก็ต้องมาลุ้นกันด้วยนะครับว่าในการคัดบอลโลกเนี่ยเจ้าตัวจะหายกลับมาทันหรือไม่นะครับแต่มีภาพล่าสุดนะครับที่ออกมาก็ถือว่าเจ้าตัวก็น่าที่จะกำลังพักฟื้นร่างกายกลับมาอีกครั้งนะครับแถมเจ้ามุ้ยเองก็ยังเดินทางมานะครับให้กำลังใจน้องๆเพื่อนร่วมทีมที่สนามซ้อมอีกด้วย ส่วนคนที่สองครับเจชนาธิปสรงกระสินธ์ สำหรับชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับกองกลางตัวรุกจากสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่น่าเสียดายอีกคนหนึ่งเลยนะครับที่ไม่ได้ถูกเรียกติดมาในครั้งนี้เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับ สำหรับกองกลางร่างจิ๋วเล็กพริกขี้หนูรายนี้นะครับหากจะถามถึงสรรพคุณก็คงไม่ต้องพูดเยอะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยผ่านประสบการณ์การค้าแข้งมาอย่างโชคโชนไม่ว่าจะเป็นทั้งลีกภายในประเทศต่างประเทศหรือไม่ว่าจะเป็นนะครับในระดับทีมชาติเจ้าตัวก็ได้พิสูจน์ให้แฟนบอลได้เห็นกันแบบเต็มตามาแล้วในส่วนของเจ้าตัวเองนะครับก็ยังไปสร้างชื่อในเวทีเจลีกนะครับด้วยการไปผลิตสกอร์และแอสซิสต์ในเจลีกอย่างมากมายนะครับจนได้รับการยอมรับเป็นอย่างมากทั้งในเจลีกหรือไม่ว่าจะเป็นในระดับเอเชียก็ตามนะครับ ส่วนเจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับกองกลางทีมชาติไทยจากสโมสร บี จี ปทุมเนี่ยมีอาการบาดเจ็บจากการไปเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับรอบที่สองกลุ่ม ซี เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาเจ้าตัวเองนะครับถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ ระหว่างลงสนามพบกับทีมชาติจีนที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวยังไม่สามารถเรียกความฟิตกลับมาได้เรียกได้ว่าพักกันยาวๆไปเลยนะครับสำหรับเจชนาธิปสรงกระสินธ์ตอนนี้นะครับเจ้าตัวก็น่าจะกำลังเริ่มไต่ระดับความฟิตกลับมาคืนสนามให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็ยังดีนะครับที่ยังมีภาพน่าชื่นใจอยู่เมื่อเจ้าตัวเองนะครับเดินทางมาชมเพื่อนๆภายในทีมชาติซ้อมนะครับ ส่วนคนต่อมาครับเจ้าบุ๊คเอกนิษฐ์ปัญญา เจ้าบุ๊คนะครับก็ถอนตัวไปด้วยเหตุผลส่วนตัวนะครับอันนี้ผมก็ไม่ขอก้าวล่วงแล้วกันนะครับเพราะว่าการเลือกตัดสินใจเป็นสิทธิ์ของเจ้าตัวเองแต่ในส่วนของผลงานของเจ้าตัวในการไปค้าแข้งอย่างเจลีกเพียงฤดูกาลแรกเนี่ยก็ต้องถือเลยนะครับว่าเป็นผลงานที่ดีเลยทีเดียวมีทั้งโอกาสในการลงสนามลงเล่นเป็นตัวจริงและตัวสำรองแถมเจ้าตัวเองก็ยังประเดิมสกอร์ให้กับอุราวะเรดได้แล้วด้วยก็ต้องถือว่านะครับเจ้าตัวคืออีกหนึ่งอาวุธหลักของทีมชาติไทยในยุคปัจจุบันเอกนิษฐ์นะครับเริ่มกลับมามีความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับได้รับอาการบาดเจ็บหนักไปก็ต้องถือว่าน่าชื่นชมนะครับในการผลักดันตัวเองให้กลับมาอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมได้ แต่คำถามนะครับที่เรานำมาเป็น topic ของคลิปในวันนี้ก็คือการขาดผู้เล่นกำลังหลักสามรายนี้นะครับส่งผลต่อทัพช้างศึกมากน้อยเพียงใด จริงๆแล้วนะครับถ้าถามว่าทีมชาติไทยเราเนี่ยสามารถขาดผู้เล่นกำลังหลักสามคนนี้ได้หรือไม่แล้วก็นะครับสามารถดูได้จากภาพรวมสถิติที่ผมได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้ได้นะครับก็ต้องตอบเลยนะครับว่าขาดได้ครับแต่คนที่จะเข้ามาทดแทนนั้นดีกว่าสามคนนี้หรือไม่ เพราะถ้าหากเรานะครับอยากก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งและยกคลาสของฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยให้ดีขึ้นเราก็ต้องสร้างผู้เล่นคุณภาพเหล่านี้เพื่อเข้ามาทดแทนในยามที่ไม่มีพวกเขานะครับแต่ปัจจุบันปัญหาใหญ่ที่แท้จริงของทีมชาติไทยก็คือฟุตบอลบ้านเราตอนนี้นะครับยังไม่สามารถพัฒนาศักยภาพของผู้เล่นที่ดีให้มีจำนวนมากขึ้นพอถึงทัวร์นาเมนต์นะครับทีมชาติแต่ละครั้งเนี่ยก็มักจะเกิดปัญหาตามมาว่ามีผู้เล่นอาการบาดเจ็บมีผู้เล่นไม่พร้อมส่วนคนที่เข้ามาทดแทนก็ยังมีความต่างในเรื่องของฝีเท้าจริงๆแล้วนะครับทีมชาติไทยสามารถขาดผู้เล่นเหล่านี้ได้หากว่าผู้เล่นที่เข้ามาทดแทนมีฝีเท้าที่ไม่ต่างกันจนเกินไป การมีทางเลือกนะครับของสามคนนี้อยู่ในลิสต์รายชื่อทีมชุดปัจจุบันมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วครับเพราะว่าด้วยประสบการณ์ความน่าเกรงขามของตัวผู้เล่นก็พอที่จะขู่คู่แข่งได้นะครับ ประสบการณ์ความนิ่งนะครับของผู้เล่นเหล่านี้อาจจะสามารถเปลี่ยนเกมได้ในจังหวะที่ทีมกำลังคับขัน ปัญหาที่พวกเรานะครับต้องรีบนำมาเร่งแก้ไขในตอนนี้นั่นก็คือการกลับมาพัฒนารากฐานให้มั่นคงเพราะว่ามันจะส่งผลต่อความยั่งยืนในอนาคตรากฐานนั้นนะครับเราควรสร้างและพัฒนาจากเมล็ดพันธุ์ที่ดีเพาะต้นกล้าให้แข็งแกร่ง เมื่อเวลาผ่านไปถึงวันที่ต้นกล้าเหล่านั้นเติบใหญ่ขึ้นมามันนะครับจะกลายเป็นต้นไม้ที่มีคุณภาพและคอยผลิดอกออกผลให้กับทีมชาติไทย ความหมายนะครับที่ผมหมายถึงนั่นก็คือการวางรากฐานสำหรับเยาวชนนี่คือหลักสำคัญของการพัฒนาฟุตบอลอย่างแท้จริงของประเทศที่เจริญแล้วนะครับในด้านของฟุตบอลพวกเขานะครับต่างก็เปิดโอกาสและให้ความสำคัญกับต้นกล้าเหล่านั้น เมื่อคุณนะครับเริ่มแรกจากจุดที่ถูกต้องใส่ใจในทุกรายละเอียดให้ความสำคัญกับผู้เล่นเยาวชนเปิดโอกาสให้ผู้เล่นเด็กๆเหล่านี้นะครับมีโอกาสที่เพิ่มมากขึ้นอย่าทิ้งขว้างพวกเขาไว้กลางทางผลักดันให้พวกเขาไปเล่นในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆหรือพยายามผลักดันนะครับให้พวกเขาเหล่านั้นไปเล่นยังลีกต่างประเทศที่เขาพัฒนาแล้วในเรื่องของฟุตบอลสุดท้ายแล้วพวกเขาเหล่านั้นก็จะกลับมาตอบแทนผลสำเร็จให้กับทีมชาติไทยในอนาคตอย่างแน่นอน ผู้เล่นซูเปอร์สตาร์นะครับนับวันก็เริ่มมีแต่ฟอร์มที่หดหายไปตามกาลเวลาสุดท้ายแล้วพวกเขาเหล่านั้นก็จะหมดไป แต่การสร้างผู้เล่นหน้าใหม่ขึ้นมาทดแทนหรือการพัฒนาพวกเขาเหล่านั้นนะครับให้ดีกว่ามันก็อาจจะเป็นการตอบโจทย์ที่มั่นคงได้ดีกว่าการหวังพึ่งผู้เล่นไม่กี่คนเพราะสุดท้ายแล้วนะครับเราก็ต้องอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่อดีตสักวันหนึ่งนะครับผมก็อยากเห็นกองหน้าแบบมุ้ยธีรศิลป์ แดงดาหรือว่ากองกลางอย่างเจชนาธิปแบ็คเหมือนเจ้าอุ้มหรือนิโคลัสมิเคลสันกองกลางตัวรุกอย่างเจ้าเช็คหรือกองหน้าอย่างเจ้าแบงค์นะครับสักหลายร้อยคนนะครับในประเทศของเราถ้าหากนะครับว่าเราพัฒนาผู้เล่นให้มีศักยภาพที่ดีหลายๆคนนะครับเชื่อได้เลยว่าทีมชาติไทยก็สามารถไปโลดแล่นเป็นทีมระดับท็อปได้อย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของทีมชาติไทยในการขาดขุมกำลังหลักไปในทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพนะครับเพื่อนๆคิดเห็นกันเช่นไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้หากว่าใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอเป็นกำลังใจด้วยการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และถ้าใครนะครับที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรื่องเล่าฟุตบอลก่อนใครก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งรอกันไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ